ครับก็วันนี้ มีหนึ่งอาการนะครับจะมาบอกให้เพื่อนๆ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า Samsung inverter นะ น้ำมันไม่เข้านะครับระบบมันไม่ทำงานเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ตัวนี้กันนะครับ โดย ด้วยความชำนาญนะครับ experience มานานก็น่าจะรู้นะครับว่า มันเป็นตัวนี้ที่เสีย ตัว solenoid valve เปิดน้ำเข้าออกนะครับเดี๋ยวเรามาแกะ กันก่อนนะครับ ก็เปิดออกมาแล้วครับก็มีสวิตช์อยู่1 2 3 4 5 ตัวนะครับรุ่นนี้มี solenoid valve อยู่5ตัวอันนี้ก็จะเป็นเปิดน้ำใน step แรกนะครับ ที่จะ ตีฟองแล้วก็อันนี้เป็นเปิดน้ำเบื้องต้นสลับใช้ไปก่อนนะครับสำหรับสีฟ้ากับสีขาวจริงๆนะสีฟ้าต้องอยู่ด้านขวาคือน้ำเข้า สีขาวเป็น softener นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวที่มันเสียกันนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนการวัดโอห์มอีกทีหนึ่งนะครับวัดโอห์มว่าอันไหนเสียไม่เสีย ถ้าใครที่วัดโอห์มเป็นก็จะจับโอห์มตัวนี้นะครับสองขา น่าจะได้สักประมาณ129หรือ130โอห์มนะครับตัวหนึ่ง นะลองวัดดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ เดี๋ยวใช้ไขควงนะครับจิ้ม ข้างล่างนะค่อยๆงัดขึ้นนะครับ เนาะเดี๋ยวมางัดกัน เมื่องัดออก มาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับจากงัดออกก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม กดลงไปเลยนะครับ ค่อยๆกดนะ อาจจะฝืดๆนิดๆ ทำการ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทดสอบกันนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม เดี๋ยวกดดูนะแสงมัน อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แสงมืดๆ เดี๋ยวมันกำลังประมวลผลเปิดน้ำ เดี๋ยว step แรกนะครับเดี๋ยว กำลังทำงานเดี๋ยวรอ step ต่อไป มันจะเปิดน้ำไหมถ้าเปิดน้ำแสดงว่าใช้ได้นะ ปล่อยน้ำแล้วนะครับก็แสดงว่าใช้ได้ จะมีสองรูนะรูน้ำรูนี้แล้วก็รูอีกรูนึงเป็น softener ก็แสดงว่าใช้ได้ ผ่านนะครับ